อืม <laughs> กินมะยมเสร็จแล้วก็เอาก้านเนี่ยไปไล่ตีเพื่อน
ทุกคนคะ คนนี้มันร้าย เอา
อืมพี่ทีมงานบอกว่าให้มาถึงนี่ตั้งแต่ตีสี่แกงมาตั้งแต่เช้าเมื่อกี้จากง่วงๆอยู่ตื่นครับตื่น
จริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโฟมนะครับ
พัชชีค่ะ
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่ในรายการ Unboxing เปิดกล่องซ่าท้า mission รายการที่จะมาท้าทายผู้เข้าแข่งขันด้วย
Unboxing เปิดกล่องซ่าท้า mission
mission สุดหลากหลาย
รายการที่จะ unlock ทุกความปรารถนาของคุณให้เป็นจริง
เดี๋ยวเรามาเริ่ม Unbox กันเลยดีกว่านะครับผม
โอเคค่ะ
อ่า mission ของเราในวันนี้นะครับ
ก็คือ
หกมะท้าพิสูจน์
ร่วมกันท้าพิสูจน์ไปกับ หก ผลไม้รสชาติสุดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดที่มีคำว่ามะนำหน้าที่ได้รับการการันตีมาว่าเปรี้ยวจนลืมง่วงค่ะ ใครที่กินหมดก่อนนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้กติกากันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยโฟมก็พร้อมที่จะกินแล้ว แต่ว่าเราจะต้องขออนุญาตถอด face shield นิดนึงนะครับผม ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นสีหน้าแล้วเราจะได้กินอย่างเต็มที่
โอ้ยถึงเวลาแล้วสินะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทาดา
เจด้ และนี่นะครับก็คือผลไม้ที่เราจะมารับทานกันในวันนี้ อย่างแรกก็คือมะขามป้อมมะนาวมะเขือเทศ ราชินีอ่ะทุกคนกราบสวัสดีครับ
ตายแล้ว มะยมค่ะ เด็กๆเคยโดนตีด้วยการมะยมไหมคะ
ไม่เคยครับ เคยเคยไปไล่ฟาดเขามากกว่า
ว้ายร้ายอะค่ะ ต่อไปนะคะก็คือมะยงชิดและสุด
อุ้ยพูดไม่พอเลยอ่ะอันเนี้ย
โอ้ยค่ะสุดท้ายก็คือผลไม้ที่ไม่ยอมนอนค่ะ
คืออะไรอ่ะ
มะม่วง <laughs> ล้อเล่น
เออ
มะม่วงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม mission กันเลย
และนี่นะครับก็เป็นผลไม้ที่พี่ๆทีมงานตัดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เริ่มกินกันเลยดีกว่านะเขาบอกว่าจะต้องกินสิ่งที่เปรี้ยวที่สุดก่อนเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเปรี้ยวน้อยลงนี่
เอายังอ่ะ <laughs> จริงเหรอ
อืม เปรี้ยวมากอ่ะอันเนี้ย
แค่เห็นก็ยังเปรี้ยวแทนแล้วอ่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เราจะไม่รู้สึกอะไรแล้วไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอไหนลองบ้างสิ
อันอื่นก็ง่ายละ อืมเป็นไง
เสียงใสขึ้นมาเลยค่ะ ขอชิมมะยงชิดหน่อย อันนี้ก็แบบ มีความน่าจะหวานหรือเปล่า อืม
ก็หวานนะมะยงชิดอะ
อืม ก็โอเคอ่ะ แต่แบบเจอมะนาวเมื่อกี้ก็คือแบบทุกอย่างก็คือไม่มี
จบ
ไม่มีรสชาติแล้ว อืม ตอนนี้นะคะ
เนี่ย
ลิ้นชาไปหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจอมะยมบ้างดีกว่ามะยมจะสู้มะนาวได้เปล่า จำได้ว่าตอนเด็กๆก็เคยกิน
เหรอ
กินมะยมเสร็จแล้วก็เอาก้านเนี่ยไปไล่ตีเพื่อน
ทุกคนคะ คนนี้มันร้าย เอา สุดปังปะ
ยิ่งกว่ามะนาวอีกพูดเลย
จริงเหรอ
อืมนี่ถ้าได้แบบพริกเกลือสักนิดนึงนะ
โอ้ยอยากได้พริกเกลือเนาะ
ฟินเลยอะ
มะม่วง
มะม่วงก็ดูไม่เปรี้ยวมากนะเดี๋ยวเรามาลองชิมดู
ไง
ได้อยู่สิ่งที่มาช่วยชีวิตเราในวันนี้ก็คือ น้องคนนี้นะ
เหรอ
พระราชินีของเราเนี่ยคือแบบ น้อยที่สุดแล้วในความเปรี้ยว
ทำไมยิ่งกินแล้วรู้สึกเหนื่อยอะคะคือแบบ
<laughs> จริง
ทำไมมันรู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยแบบ รู้สึกเมื่อยผิวหนังตรงนี้มากเลยรู้สึกเมื่อยกล้ามเนื้อหน้ามากอะนี่ชิ้นสุดท้าย ของผู้ชนะในวันนี้นะครับ อืม
โอเคค่ะสำหรับผู้ชนะวันนี้นะคะก็ยกให้โฟ
เย
มเชื่อแล้วอะว่าโฟมชอบกินเปรี้ยวจริงๆแต่เป็นไงเป็นไงตื่นเลยปะ
้ อิ่มเลยวันนี้ เออรู้สึกแบบตาตึงตาแข็งขึ้นมาเลยเมื่อกี้จากง่วงๆอยู่ที่แบบว่าพี่ทีมงานบอกว่าให้มาถึงนี่ตั้งแต่ตีสี่แกงมาตั้งแต่เช้า
ตาแข็งเนาะ อ๋อ จริง
ตื่นตาตื่น
อ๋อตอนนี้ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วดูออกไหม
ตาดูตื่นแต่ว่า ใต้ตรงใต้ตาผิวหน้าแบบดูไม่ fresh อะ
หรอบูลลี่ป่ะน่ะ
ไม่ได้บูลลี่จริง
หรอไหน เออว่ะมีใต้ตาหน้าคล้ำหน้าโทรมอยู่นะ
ๆหน้าหน้าแบบไม่ค่อยออร่า
เออเธอก็เหมือนกันนะเนี่ยเออจริงๆได้นอนมาเปล่าเมื่อคืนอะไปไหนมา
โอ้ยแต่ใต้ตาฉันโทรมจริงว่ะ
กำลังประสบปัญหาหน้าเหนื่อยหน้าโทรมใช่ไหมล่ะคะ
ครับ
ค่ะ
ใครเนี่ย
ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องรู้จักค่ะไปเดี๋ยวจะพาไปทำสวยค่ะ
ฮะ
ไป
ไป
ไปค่ะเถอะ
ไม่ได้แกล้งใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ราชเทวีคลินิกยินดีต้อนรับค่ะ มีปัญหาเรื่องหน้าเหนื่อยหน้าโทรมกันใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ไปเล่นเกมมานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเห็นรอยเหี่ยวย่นชัดมากแล้วก็รู้สึกว่าหน้าโทรมมากครับ
นอนน้อยใต้ตาดำค่ะ
ใช่ อืมเขาบอกให้มาตั้งแต่เช้าก็เลยไม่ได้นอนเลยครับแล้วอย่างผมเนี่ยควรจะต้องทำอะไรดีครับให้แบบเห็นผลเร็วมากที่สุดเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
อืม
ถ้าในเรื่องของที่ไม่เจ็บตัวนะคะ แล้วกระจ่างใสเร็วก็จะเป็นในกลุ่มของเลเซอร์ค่ะ เพื่อลด ริ้วรอยเล็กๆนะคะ รวมถึงให้กระจ่างใส
อย่างของหนูอะค่ะคือแบบรู้สึกว่าใต้ตาดำแล้วก็แบบมีความเหี่ยวย่นแล้วค่ะแล้วก็รูขุมขนกว้างอะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น skin booster ก็จะตอบโจทย์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นลดการอักเสบ แล้วก็ทำให้ฉ่ำวาวมากขึ้นได้ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วครับ
นอนหงายดีกว่าค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเริ่มคลีนหน้าแล้วก็แปะยาชากันก่อนนะคะ
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หลังจากทำไปประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็สามารถแต่งหน้านะคะ ล้างหน้าได้ปกติเลยนะคะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ในการทำ
Unlock ปัญหาหน้าเหนื่อยหน้าโทรมนั่นเองครับผม
ค่ะ ของโฟมเป็นไงบ้างวันนี้ทำอะไรคะ
ก็วันนี้เนี่ยผมได้ไปทำเลเซอร์ที่มีชื่อว่า Hybrid Rejuvenation Laser นะครับผม ก็จะเป็นเลเซอร์ที่จะมาช่วยคืนความกระปรี้กระเป๋าให้กับผิวหน้าของเรานั่นเอง
อ่า
แล้วของคุณพัชชีทำอะไรมาบ้างครับ
ของพันนะคะ วันนี้ก็ทำ Nano Skin Booster ค่ะ เป็นการฉีดวิตามิน สิบหก จุดบนใบหน้า ตอนนี้ก็อาจจะแบบเห็นความปูดๆนิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหายภายใน
อืม อ่าใช่ใช่
สอง วันค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะหายภายในวันนี้เลย
ครับ
ที่เห็นปูดๆนี้นะคะ ก็คือเป็นวิตามินค่ะ มันจะแบบค่อยๆซึมเข้าไปในผิวหน้านะคะ
อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยหน้าวาว หน้าใส หน้า glow ค่ะ
ใช่ของโฟมเนี่ยที่ไปทำมาเนี่ยก็ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันก็มีความคันยุบยิบยุบยิบนิดนึงตอนทำแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากครับก็เหมือนแบบ
อ่า ค่ะ
feel แบบคล้ายๆมดกัดนิดๆแต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาทายาชาให้เราเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบทรมานตอนทำอะไรขนาดนั้น
อ่า อืม อืม
พอหลังจากทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะแบบไม่ได้มีความแดงไม่ได้มีความแบบไหม้มากเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติหมอก็บอกว่า
อืม
สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากทำเลเซอร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบยุบได้แล้วก็ไปใช้ชีวิตได้เลย
อืม ของไพก็แบบว่าทายาชาก่อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการประคบน้ำแข็งด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ในการฉีดเนาะ
ครับ
จะได้แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อืม
แต่ตอนทำก็อาจจะมีแบบรู้สึกเจ็บนิดนึงตอนที่คุณหมอเขาเดินยานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทนได้ค่ะ เพื่อความสวยค่ะ
อ่า ใช่เอาละครับเดี๋ยวโฟมกับพัชชี่เนี่ยจะเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับมาโชว์ให้ทุกคนดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ ราชเทวีคลินิกให้คุณ unlock คุณคนเก่า Unbox คุณคนใหม่
อยากจะรักสวยหรือรักษาต้องมาที่ราชเทวีคลินิกเท่านั้นค่ะ เย้